แล้วก็ขอพรจากตน ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้วจะมาถวายดอกมะลิห้าสิบพวงขึ้นไป เราจะให้ท่านกี่พวงก็บอกท่านตรงๆไปเลย การแก้บนก็เหมือนกัน เมื่อเรานำดอกมะลิมาแล้วก็จุดธูปสามดอกแล้วบอกชื่อเราถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไปด้วยแล้วก็กล่าวว่าสาธุสาธุ แล้วก็เอาดอกมะลิไปวัดก็จะปล่อยโอกาสออกให้พลาดไป เชิญท่านทั้งหลายรีบไปบูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ทางวัดพระธาตุดอยคำได้สร้างขึ้นมา
ลี่ยืนถ่ายรูปตรงนี้ก่อน กำลังไม่มีคน
เมื่อท่านบูชาไปแล้ววันก็สำเร็จประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้เหรียญไปแล้ว
ด้วยทางวัดพระธาตุดอยคำจะจัดพิธีพุทธาภิเษกวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป หลังจากนั้นเราพุทธศาสนิกชนสามารถบูชาได้ที่ตู้วัตถุมงคลของวัดพระธาตุดอยพระธาตุดอยคำ ก็จะไปสร้างบารมีแล้วก็ บูชาไปติดฝาบ้านของโยมท่านที่ไปบูชาส่วน สั่งจองเพราะตอนนี้เหลือจำนวนน้อยแล้ว ญาติโยมได้นำไป อ่านดู วันที่อ่านดูวัน ที่เป็นฤกษ์ดีมงคลดี อยู่ในปฏิทินนั้นหมดเมื่อท่านมาแล้วก็บูชาเอาไปติดฝาบ้าน เมื่อเราอ่านวันเดือนปีหมดแล้ว ก็นำรูปองค์หลวงกรรมนั้นสร้างน้อยมากก็ขอเชิญทุกท่าน
ทำไง ดูเนี่ยอ่านภาพ
ญาติโยมได้นำไป อ่านดูวันเดือน